ครับสวัสดีกันแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ปัดล้อจิงนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ มาเป้าหลังพึ่งกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เช้ายังไม่ได้ทาน้ำมันเครื่องนะครับย้อนแทรกมาไม่ทัน นี่นะครับ เปิดล้างนะครับตัวนี้ต้องทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับขยะเต็มเลยครับ เดี๋ยว ทำอะไรเดี๋ยว นี่ครับอุปกรณ์แผลงก็ได้อะไรก็ได้ครับได้เป้ครับ นี่ครับเปิดล้างนะครับ สะดวกนะครับเปิดล้าง เดี๋ยวมาเป้าจุดน้ำยาวิเศษกันนะครับ นี่นะครับ ใครไม่มีว่าแก๊สนี่ก็ ใช้แก๊สกระป๋องก็ได้ครับแก๊สป๋องแก๊สได้ครับแก๊สได้หมดนะครับนี่นะครับ เป้ากับแต่ก็เป้าตาน้ำยานี่เพื่อให้พึ่งมันมาเร็วนะครับรอครับรอ นะครับ ลำบากละเอียดนะครับต้องเข้าใจนะครับถ้าทำคนเดียวมัน ไม่ค่อยนั่นนะครับ นี่นะครับน้ำยาปีน้ำยาวิเศษนะครับ นี่นะครับ น้ำยาวิเศษนะครับ เทคมาที่มาป่าจานะครับน้ำยาวิเศษนี่ใครไม่มีน้ำยาวิเศษนี่ครับ เอาไข่ไข่พึ่งกันนะครับไข่พึ่งก็มีขายนะครับใน Lazada ใน YouTube อยู่ได้นะบอกใกล้กันลุยนะครับเพราะว่าไม่รู้กันว่าก้อนกี่บาทเขาขายกันนะครับ แต่ถ้ามีน้ำยาวิเศษนี่เขาใช้น้ำยาวิเศษนี่ก็ได้นะครับ หายครับน้ำยาวิเศษนี่ เอาล่างพึ่งเขากับที่เราจับได้นะครับแล้วก็ร่างมานะครับ ไข่ก็มานะหายครับ เอามา ต้มกับต้ม แล้วก็ ใช้น้ำนะครับเอา เอาไข่มันมาใช้ได้อีกอีกส่วนนะครับแล้วก็อีกส่วนนึงก็เอาน้ำมันมาครับ เอามาต้ามา ได้นะครับ หล่อเพิ่งให้ก้าวเร็วนะครับ แต่ ทางบางพื้นนี่ต้องใจเย็นนะครับต้องมั่นดูแลนะครับ เพราะว่าหมดไรๆนะครับ มันชอบข้าวนะครับ ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับแต่ว่า ไม่ต้องใจร้อนนะครับทางหลังพึ่ง ถึงเวลามันก็ข้าวเองนะครับ นี่นะครับ หญ้าเต็มนะครับ มาตั้งไว้เล่นๆก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ อันที่นะครับดูครับหน้าตั้งไว้เล่นๆนี่ครับหญ้าเต็มเลยครับ เป็นหมดนะครับหมด ก็โทษนะครับมันอยากละเอียดคนเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวทำความสะอาด ทั้งอิฐแล้วก็เอามาเผากันครับ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ นะครับมาเผากันเลยนะครับ เคยไม่มีว่าแก๊สนี่กระจายแก๊สแก๊สป๋องก็ได้กับแก๊สป๋องมันจะเผาดีนะครับ นะครับก็ได้โรยน้ำยาวิเศษลงไปแล้วนะครับ เสกมาเจ็ดปาจานะครับสิบห้าไม่ใช่เจ็ด เผานี่ครับเพื่อ รอให้รังผึ้งมันเข้าเร็วนะครับ กับไม่เผามันจะต่างกันนะครับ ความแตกต่างมันจะต่างกันเลยครับเผากับไม่เผา จะไม่ค่อย อันตรายนะครับเพราะว่าถ้าทำคนเดียวนะครับลำบากเลย นี่นะครับด้านในนะครับ เห็นไหมครับ ลำบากนะครับคนเดียวนะครับ แล้วก็ไปด้วยนะครับ ลำบากจริงๆครับคนเดียวไม่มีคนช่วยกรองให้นะครับ เพราะด้านในด้วยครับด้านบนด้วยนะครับ นี่ครับมีหมดมีได้ลุยนะครับแต่เนี้ยอะไรนี่เราต้อง ทำความสะอาดเลยนะครับ ได้ไม่ค่อยละเอียดอะไรนะครับก็ต้องก็ไปด้วยนะครับ ถ้าทำคนเดียวนะครับ ร่องล่างนะครับร่องล่างตรงนี้ตั้งร่องล่างนะครับ นะครับ มีเป้าล่างหลางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวเดียวเป้าเซตขาทำความสะอาดละเอียดนะครับแล้วก็เอาไปตั้งเลยนะครับ นะครับนี่นะครับทาน้ำยาวิเศษลงไปแล้วนะครับเป้าเลยนะครับ ทำเองหมดเลยนะครับรังผึ้ง ทำไม่ยากครับทำมีไม้มีได้นะครับ พอให้ออกดำๆละเอียดนะครับ กับแก๊สดับนะครับ แป๊บนึงนะครับ หย่อนแรงไหมครับ เอาครับนี่นะครับ ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ อืมพกน้ำมันเครื่องที่นะครับกันหมดกันได้นะครับ นี่นะครับ ต้องมามั่นดูแลนะครับ หย่อนแรงมาไม่ได้นะครับ นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับตั้งหลังปึง ต้องเป้าเรียบร้อยนะครับชุบน้ำยาวิเศษด้วยนะครับ ใครไม่มีก็เอาไข่ผึ้งนะครับไข่ผึ้งถ้าไม่มีก็ก็มีขายนะครับใน YouTube อยู่เลยครับ แต่ก็ไม่มีนะครับผมเสกเอาเองจาก ที่มาป่าชานะครับเป็นน้ำวิเศษนะครับ ต้องมั่นดูแลนะครับทำความสะอาด ถ้าไม่งั้นตึงผึ้งมันข้าวมันก็ออกนะครับอยู่ได้ไม่กี่วันถ้า มีหมดมีไรนะครับ นะครับน้ำซองก็เผาเสร็จแล้วนะครับ มาตั้งเลี้ยงครับแต่ไม่ได้ ชุบน้ำมันเครื่องที่นะครับแต่เรา มันจะเรื่องที่ครับ นะครับ ต้องขยันนะครับขยันมาดูแลแต่ไม่ต้อง ใจร้อนนะครับไม่ต้องใจร้อนถึงเวลามันก็ก้าวเองนะครับ แต่ถ้าให้เร็วก็ต้องเป้าลังด้วยนะครับ เปิดลังนะครับผมรุ่นนี้เปิดลังนะครับ ทำเองหมดเลยนะเปิดลังเปิดเบิร์นได้หมดนะครับ แต่ช่องลังนี้จะเปิดลังนะครับมันสะดวกนะครับ สะดวกเวลาแล่นะครับแต่เวลาจับจะลำบากละอิด แต่ถ้าเปิดเบิร์นนั้นจับจับอายนะครับแต่เวลาเปิดลำบากละอิดมันก็ ต่างกันครับมีข้อดีข้อเสียนะครับ เปิดลังกับเปิดเบิร์นนะครับ นะครับ เดี๋ยวว่างคอยทำลังผึ้งให้แล่นะครับ การทำนะครับทำไม่ยากครับอายนิดเดียวนะครับแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานนะครับตอนนั่งลัง แต่เขาใกล้กัน ซ้ำลังปั้นไม้ไม่ทราบนะครับผมเห็นใน YouTube อันไหนไม่จำไม่ได้กันครับ ทำเองดีว่านะครับถ้ามีไม้มีไรนะครับมีเลื่อยทั้งอันก้อนทั้งอันครับ มีไม้มีอะไรก็ทำได้นะครับ ที่ว่า ปล่อยให้ใช้เวลาวันๆนะครับ ไม่จะต้องลงทุนได้มากครับ ตั้งไว้เป็นเนี่ยนะครับถึงเวลาก็มาจับเอาน้ำผึ้งครับทำยาทำไรได้ เสียงไม่ค่อยอันนะครับเจ็บคอแล้วมันทาไม่ค่อยสบายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้จองกันด้วยนะครับ เม้นมาเลยครับมาติดตามจองแรกๆของผมนะครับ อยากให้ติดตามครับก็เม้นมาเลยนะเม้นมาบอกเลยนะครับ เปิดโอกาสให้จองแรกๆกับ จองง่ายก็ได้นะครับเหมือนกันได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ติดตามก็เม้นมานะเม้นมาบอกเลยครับว่า อยากให้ติดตามได้ไหมนะครับ ต่อผมก็จองแรกๆนะครับ ไม่ได้มีผู้ติดตามหลายคนนะครับ ยี่สิบสามสิบคนเองครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจจองครับ นะครับ ทั้งหมดก็ตอนนี้ยังประมาณครับ ห้าทริปไม่รู้ได้ละมานะครับติดตั้งนะครับ แยกๆกันตั้งที่บ้านก็แค่ทริปล่างครับแค่แค่บ้าน ก็ตั้งในจวนตรงตรงนู้นยี่สิบว่าครับแล้วตรงนี้ ก็อีกอีกเองนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่รอบๆบ้านตั้งได้หมดนะครับ เพิ่งโป่งให้มันข้าวนะครับมันข้าว แต่อย่าลืมต้องมาแล่เรื่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญคือน้ำมันเครื่องจุบปลาปลาลายปลาได้ปลาเก่าๆนะครับ มาปั้นเตะเช้านะครับกันหมดกันได้นะครับ อุปกรณ์ก็ต้องมีแปรงนะแปรง นี่นะครับแปรงเพื่อไว้ทำความสะอาดได้นะไม่มีแปรงก็ใช้ปลาใช้อะไรก็ได้นะครับกวาดกวาด กันนะครับกันหมด นี่ครับ ใช้เวลาว่างนะครับ ถ้าทุกคนมีเวลาว่างก็ทำได้นะครับทำทำไปเลยนะครับ ไม่รู้อะไรว่ามันเพื่อ สอบถามได้นะครับเม้นมาสอบถามเลยครับ ถ้าผมรู้ผมก็ตอบผมไม่รู้ผมก็ ก็ตอบแบบไม่รู้นะครับ <laughs> ก็มีหลายคนนะครับทำ ผมนี่ก็ที่ทำมาก็ประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วกันครับเฮ้ยไม่ได้ที่กับต้องอาทิตย์นี่เท่าเออได้ครับสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เดือนเดือนได้นะเดือนเดือน ก็ก้าวแล้วซองรังนะครับ ไม่ได้ทำค่ายได้นะครับแต่ว่าถ้ามากๆถ้ามันเต้าก็ ค่ายได้นะครับ นี่ก็ทำไว้กินมาได้ทำยาทำอะไรได้นะครับ นี่ครับซองรังนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็หาน้ำมันเครื่องมาจุบติดเสาเราอีกนะครับ เช้านี้ครับไม่ลงทุนเลยครับ ไม่รู้ประหยัดว่ากี่เนี้ยวนะครับใจต้นไม้ครับต้นไม้มันยืนตัดแล้วก็มา นั่นเลยครับไม่ใช่เสานะครับช่องช่องหลังนี้ ก็มันเหมือนกันนะครับแต่ต้องระวังหมดอีก เอานะครับทุกคน มีอะไรกับเม้นมานะครับอยากติดตามได้ครับเม้นมาติดตามแหลกกันได้นะครับ เปิดโอกาสนะครับ เอาครับเปลี่ยนนี้นะครับ มีอะไรกับ ขอไปกันลานะครับสวัสดีครับทุกคน